Unchuka ita unchuka da amo unchuka ita unchuka da amo unchuka ita unchuka da amo unchuka ita unchuka da amo.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ จากที่หายหน้าหายตากันไปสักพักเลยนะคะ วันนี้พัดก็มาบอกกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เกมเพิ่งประกาศมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ พอเกมประกาศมาปั๊บ พัดก็มาทำคลิปปุ๊บเลยนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้ก่อนใครเลยนะคะสำหรับกิจกรรมครบรอบ 3 ปีของยูโทเปียนะคะ แล้วก็กิจกรรม New Year ด้วยนะ คือเขาอะรวบเอามาเป็นกิจกรรมเดียวกันเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็เหมือนกับกิจกรรมที่ผ่านๆมาเลยนะคะ คือให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปล็อกอินรายวันนะคะ แล้วก็ทำการแชร์รายวันหลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้โค้ดของขวัญเนี่ยตามวันที่เขาระบุเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เพจ Official ของทางเกมได้นะคะที่เป็นเพจต่างประเทศเนาะไม่ใช่เพจไทยนะคะ เพราะว่าเพจไทยเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีการอัปเดตอะไร หรือถ้าเกิดใครไม่รู้จะกดเข้าทางไหนเนี่ยสามารถเข้าไปที่เพจพัดนะคะ PCHA GAMER แล้วก็คลิกลิงก์ที่พัดน่ะโพสเอาไว้ได้เลยนะคะพอเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นรายละเอียดของของรางวัลต่างๆ ที่เกมเนี่ยได้ทำการประกาศรวมถึงเงื่อนไขในการรับรางวัลด้วยนะคะ หลักๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะคะ แค่เข้าไปล็อกอินแล้วก็กดแชร์รายวันนะคะ ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ของขวัญไปเลย ซึ่งของขวัญเนี่ยจะมาในรูปแบบโค้ดนะคะ เพื่อนๆสามารถก๊อปโค้ดเนี่ยเข้าไปใส่ในตัวละครได้สำหรับเฟซที่ใช้ล็อกอินแล้วก็ร่วมกิจกรรมเนี่ยคือมันจะเป็นเฟซอะไรก็ได้นะคะ เฟซกงเฟซไก่เฟซพ่อเฟซแม่ได้หมดเลยนะ แต่ว่าโค้ดเนี่ยมันเอาไปใช้ได้แค่ตัวละครละ1ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าโค้ดเนี้ยเคยใช้กับตัวละครตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้อีกได้นะคะ ก็คือ1ตัวละครต่อ1โค้ดนะคะ วิธีการเล่นนะคะก็เหมือนกับที่ผ่านๆมาแล้วเลยนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปในลิงก์นะคะ แล้วก็ทำการกด Facebook Login นะคะ เลื่อนลงมา ด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นคำว่า Facebook Login ที่เป็นปุ่มสีแดงเนี่ยก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่แล้วเราก็ทำการล็อกอินเฟซของเราให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลขึ้นมาให้นะคะ เดี๋ยวพัดจะ back ขึ้นไปด้านบนให้ดูนะ นี่นะคะ รางวัลวันแรกมันก็จะมีแสงเรืองรองขึ้นมานะคะ แล้วพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นโค้ดนะคะ ซึ่งโค้ดเนี้ยเราก็สามารถก๊อปเข้าไปใส่ในเกมได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้ว่าใส่โค้ดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวพัดบอกท้ายคลิปละกันเนาะ หลังจากนั้นยังไม่จบนะคะ เพื่อนๆต้องอย่าลืมที่จะแชร์รายวันด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นปุ่ม Facebook แชร์นะคะ สีม่วงแล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กดแชร์นะคะ อาจจะแชร์เป็นส่วนตัวก็ได้นะคะ หลังจากแชร์เสร็จนะคะ ก็มาดูที่ด้านล่างนะ ถ้าเกิดจุดสีเหลืองมันยังไม่ขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เพื่อนๆลองกดแชร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดออกเข้าใหม่นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะเห็นเป็นสีเหลืองขึ้นมานะ เดี๋ยวพัชจะทำให้ดูก่อนนะคะว่ายังไง ก็แชร์อะไรไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคแล้วก็ออกเข้าใหม่1ทีนะคะ คือถ้ามันไม่เห็นเป็นจุดเหลืองเงี้ยเพื่อนๆนะที่ทำไมแชร์ไม่ติดวะอะไรเงี้ย ออกเข้าใหม่ แล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ เห็นแล้วเห็นไหม ก็จะมีจุดสีเหลืองขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราแชร์ออกไปแล้ว1วันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองรีเกมแล้วมันแบบมันไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ ลองล็อกอิน Facebook ใหม่อะไรใหม่ดูนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดมันมีปัญหาจริงๆเนี่ยให้แนะนำว่าก๊อปลิงก์นะคะก๊อปลิงก์กิจกรรมเนี่ยไปโพสต์ที่หน้า Safari นะคะ หรือว่าหน้า Google Chrome นะคะ แล้วก็กดล็อกอินจากตรงนั้นดีกว่าเนาะ เพราะบางทีทางแอป Facebook เองเนี่ยมันชอบมีปัญหานะคะ ก็ให้ไปทำแบบเป็นหน้าเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกกว่านะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากร่วมกิจกรรมเนาะ ส่วนคนที่สงสัยวิธีการใส่โค้ดนะคะ ก็มาดูตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะลืมก๊อปโค้ดนะคะ ตอนที่มันเด้งขึ้นมาให้รับรางวัลเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรับโค้ดได้อีกตรงไหนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปด้านล่างสุดนะคะ จะเห็นเป็นกล่องของขวัญนะคะ สีแดงแล้วก็มีกระดาษยื่นออกมานะคะ ที่เขียนว่า check reward ตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้กดคลิกไปเลย หลังจากนั้นนะคะมันก็จะมีเหมือนกับเป็น list รายชื่อนะคะ ของโค้ดต่างๆ ที่เราเคยรับไว้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาก๊อปจากตรงนี้ได้นะคะ คือแบบว่าอาจจะล็อกอินไปก่อนเลยก็ได้ 4-5 วันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมากดรับทีเดียวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าเกมไปตามปกติเลยนะคะ ก็เข้าตัวละครที่เราจะต้องการรับโค้ดนะคะ เข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะให้กดตรงคำว่าตั้งค่าค่ะ แล้วก็กดตรงเซต ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้กดได้เลย มันก็จะมีช่องขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เอาโค้ดวางเข้าไปได้เลย แล้วก็กด redeem gift แค่นี้เองค่ะ ของรางวัลเนี่ยมันก็จะเข้าตัวละครเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่พัดอยากบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวพัดจะนำโค้ดที่ได้จากกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมาแจกให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าจะแจกเป็นพวกโค้ด rare นะคะ อย่างเช่น พวกผลไม้ EVO หรือแม้กระทั่งหนูแฮมสเตอร์ที่ติดหลังนะคะ ก็คือจะเอามาแจกให้ลูกเพจทุกคนเนี่ยฟรีๆเลยนะคะ ขอเพียงแค่ทุกคนเนี่ยไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจเอาไว้นะคะ แล้วถ้าเกิดพัดแจกเนี่ยพัดก็จะแจกผ่านช่องทางนั้นเนาะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้พัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย